ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มาชมกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีโต๊ะนั่งให้เรานั่งพักด้วยถ้าเราเดินเหนื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ด้านในค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีค่ะ สีแดง สีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีขาวนู่นค่ะ ไกลๆไกลๆนู่นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกเขาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ สีม่วงสวยเลยค่ะ แล้วก็ดอกหอมนะคะ เหมือนดอกหอมเลยค่ะ This one look like a chai don't it? เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดอกสีขาวค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ใบไม้ต้นไม้สีสีออกน้ำตาล แล้วก็ดอกไม้สีขาวอยู่ด้านบน ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็น เป็นไม้ประดับ บางอันไม้ประดับไม่มีดอกนะคะโอ้โหแต่โน้ตสวยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย สวยนะคะ สีชมพู สีขาว แล้วก็สีส้มด้านล่างค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกอันตรงนี้ ดอกอันนี้สวยมาก This this flower is so beautiful darling. นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สามดอกเลยนะคะ
Yeah, sure, the chrysanthemums.
อ่าอันนี้ก็สีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในนิดนึง อันนี้สีชมพูค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นดอกฝิ่นไหมคะ นี่ค่ะเขาหล่นใกล้จะหมดแล้วค่ะ ดอกฝิ่นนะคะ
That's an opium
This one, yeah.
poppy.
Yeah, ดอกป๊อปปี้ พามาดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกไม้สีส้ม สีส้มแล้วก็สีชมพูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ น้องก็สวยงามมากเลยค่ะ มาเดินต่อค่ะ มาเดินต่อค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เป็นเอ่อ this one is this one you call the flower or what ล่ะ เป็นดอกสีเขียวๆนะคะ ไม่ทราบว่าคืออะไร แต่เป็นเขาเป็นดอกออกเขียวๆนะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวค่ะ ด้านนู้นก็เต็มเลยค่ะ เราเดินออกไปด้านนอกดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เดินต่อค่ะ โอเค สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกไม้ข้างทางเยอะแยะเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ผู้คนออกมาเดินเยอะมากเลยค่ะ
I know what these are.
What what it is? Uh, that Colin give me the seed ล่ะ
Lupins.
อือฮึสวยไหมคะเพื่อนๆ สวยค่ะสวย This one purple, that one pink or purple? Huh?
Yeah, more purple.
เออเอ่อ Colin Colin tell me you just take this and let them dry.
Let them dry out.
เออเขาบอกว่าให้มันให้มันแห้งแล้วเราก็เอาเม็ดไปปลูกนะคะ ปลูกง่ายค่ะ อ่า มาเดินกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมคะ สีเหลืองค่ะ They look different than the, this flower. Look at that yellow one. The, the yellow.
Mm-hmm.
เขาจะสวยมากค่ะ เขาจะไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกเลยเขาสวยอะ
Tiny dragonfly.
Yeah. มาต่อค่ะ มาต่อค่ะ เดินต่อกันเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีชมพูสวยมากค่ะ ชมพูสดนะคะ แล้วด้านในก็จะเป็นดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบสีแดง สีชมพู สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาวอยู่ด้านในเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวย มาเดินต่อกันเลย มาเดินต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าให้เสียเวลาค่ะ มาเดินต่อนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ Oh, that one, that one same I got in home นั่นเถอะ
Oh, no, not sure.
Yeah, I got in home underneath apple tree. That one, the red and thing. Oh. เห็นไหมคะ สวยค่ะสวย เดินต่อค่ะเพื่อนๆ เดินต่อนะคะ เดินต่อไม่รอแล้วนะ วันนี้ลมเริ่มเย็นๆแล้วค่ะเนี่ย อืม ต้องแวะดูค่ะ ดอกกุหลาบสวยมากค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากค่ะ
Said that actual statement isn't something new. One now thinks she gives
อืม สวยจริงๆค่ะ
that
อุ๊บ
Careful
อ่าฮะ
where you walk now, you're near office.
อันนี้ต้นผักกาดหินนะคะ ผักกาดหินฝรั่งทานได้ค่ะ แล้วด้านใน ด้านในก็จะเป็น จะเป็นดอกหญ้านะคะ เพื่อนๆ ดอกหญ้าแต่สวยค่ะ เห็นไหมคะ มีสีเหลือง สีเหลือง สีชมพู สีแดงค่ะ คละเคล้ากันไปนะคะ แต่สวยค่ะ สวยมากค่ะ ตามมาค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ตามมาเรื่อยๆนะคะ But they put different kind of flower, you know, that in mix and match นั่นน่ะ
Mm-hmm.
I made the line bigger one.
ตอนนี้คนมาเดินสวนเยอะมากค่ะ เพื่อนๆ อย่างว่าเลยนะคะ เป็นสวนสาธารณะ ก็ทำให้ทุกคนได้มีที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีเหลืองค่ะ อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม เราเจอดอกไม้สวยแล้วค่ะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตามมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ I think the flower too heavy that's why they go on floor.
Mm. Too top heavy.
ใช่ ดอกเขาใหญ่มากแล้วดอกเขาหนักค่ะ เขาถึงได้ล่นดาว เขา เขาถึงได้ตกมาอยู่ที่พื้นหมดเลยค่ะ ดอกใหญ่เกิน นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วอันนี้ที่เป็นดอกสวยๆเนี่ย นี่ถ้าป๊อปปี้ เนี่ย
Mm.
อันนี้เป็นดอกป๊อปปี้นะคะ ดอกสวยๆค่ะ แดงๆนี่ค่ะ แต่อันสี สีชมพูนี่ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่สวยค่ะเพื่อนๆ ตามมาค่ะ แล้วเรามาเจอสีชมพูที่แบบว่าหวานแหววจริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ มาเดินต่อค่ะ What out there ล่ะ
Mm-hmm.
มาเดินต่อนะคะเพื่อนๆ อืม
Go.
แล้วก็มินิกอล์ฟเยอะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
อ๋อ เป็น เป็นกอล์ฟคลับเหรอเป็นสวนกอล์ฟเล็กๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมเอ่ย สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นสีเหลือง สีแดง สีแดงอมชมพูค่ะ อือฮึ อ๋อ you you buy the ticket you buy the ticket and you go in to play เหรอ
Uh-huh.
อ๋อ ซื้อ เรามีซื้อตั๋วซื้อตั๋วที่นี่แล้วก็ซื้อเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นด้านในได้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นกอล์ฟนะคะ What you call the mini golf or just golf เหมือนมินิกอล์ฟนะคะ มินิกอล์ฟเล็กๆนะคะนี่ค่ะ Adult สี่ปอนด์ Junior สองปอนด์นะคะ นี่ก็ดอกไม้สวยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาเดินกันต่อนะคะ มาเดินกันต่อค่ะ
That's the bowling green.
อืม มาค่ะ เพื่อนๆ
There won't be anybody there at the moment.
ตามมาค่ะ ตามมา อ๋อ that what you call play play those thing
Yeah, bowling green.
อ๋อ bowling green เขา play เขา play ลูกกลมๆนะคะ ที่เขาโยนเล่นกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ จากด้านขวานะคะ ด้านขวามือเจ๊ไก่นะคะ เอาให้ดูล้อมรอบเลยค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย ร่มรื่นมากเลยค่ะ Normally in here the busy don't it?
Normally.
Yes, normally ปกติจะคนจะเยอะมากค่ะ เอาเขาจะเล่นโบว์ลิ่งตรงนี้ค่ะ โบว์ลิ่งหมายถึงว่าไม่ใช่โบว์ลิ่งเหมือนเราเข้าไปเล่นในในร้านโบว์ลิ่งนะคะ จะเป็นลูกหินกลมๆนะคะ แล้วเขามาโยนกันนะคะ What they call bowling or rolling?
Bowling. They have three ball each.
อ๋อ มีคนมีเขาเรียกโบว์ลิ่งค่ะ แต่เขามีคนละสามลูก แล้วเขาก็โยนแข่งกันนะคะ
One, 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 one little jack and three big ball,
อื ม
and who can get nearest to.
อ๋อ แล้วเราก็จะคนหนึ่งคนแรกโยนไป แล้วคนที่สองก็โยนพยายามโยนให้ใกล้ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ถ้าคนไหนใกล้สุดคนนั้นก็ if if who near it is a win นั่นเถอะ
If you get three of yours near, near the white one, then you get three points.
อือฮึ อ๋อ ถ้ามันจะมีลูกสีขาวนะคะ โยนไปก่อน แล้วก็ให้คนที่เล่นน่ะโยนลูกบอลลูกบอลตามกันไปค่ะ ถ้าคนไหนใกล้ลูกขาวมากที่สุดคนนั้นชนะนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีคนมาเล่นค่ะ ก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่ามันสดชื่นแค่ไหนค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ